มันต้องจัดทำฐานข้อมูล
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ประเทศไทยยังไม่เกิดเพราะว่า ผลักดันมาตั้งแต่ปี 2541 เพราะว่าต่างประเทศมันมีเขาเรียก
ค่ะ อา
DNA database
ค่ะ
แต่เมืองไทยเนี่ยเมื่อไหร่เสนอตำรวจขัดเมื่อไหร่เสนอตำรวจก็ขัดเราก็มีความรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เข้าใจว่าเราพูดถึงภาพรวมอ่ะ
คุณหมอคิดว่าเพราะอะไรเขาถึงขัดคะ
เพราะเมื่ออะไรที่พรทิพย์เสนอเขาไม่เอาทั้งนั้น
อ๋อเหรอคือแบบ
ไม่เอาทั้งนั้นเลยทันทีตำรวจจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ทันทีเลย อ๋อเหรอคะ
ใช่ไหมคะและในขณะเดียวกันก็คือว่าเราก็จะโดนนักการเมือง นะคะ
อาค่ะ
มองว่าไอ้นี่ยุ่งชอบทะเลาะกับตำรวจ ขอบอกว่าพ่อเป็นคนสอนว่าไม่ให้กลัวใคร
อืม ค่ะ
ถ้าสิ่งนั้นถูกก็ทำ เพราะนั้นเราไม่ได้เกลียดค่ะ
อืม
แต่ว่าเราเป้าหมายแล้วเรามีเหมือนกับแหล่งอ้างอิง reference ว่าเอ้าก็ต่างประเทศเขาก็มีฐานข้อมูล DNA ชาติแล้วทำไมเราไม่มี
อ
ก็เลยไม่เคยยอมไงตรงนี้ไม่ได้ก็ไปทางนี้แหละคือไม่ใช่ว่าเก็บทุกคนนะแต่ว่าควรทำฐานข้อมูลใหญ่เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าวันนี้เราเจอคดีนี้ซึ่งไม่รู้ใครฆ่า
ืม อืม
แต่ DNA มันจะปึ๊ดไปย้อนตรงกับคนอื่นซึ่งในเมืองนอกเนี่ยหนึ่งคือทำให้จับคนร้ายได้สองมันทำให้เกิดผู้บริสุทธิ์แต่ประเทศไทยนะไม่มีวันเกิดค่ะ
ค่ะ อืม
เกรงใจกันอยู่อย่างนี้แหละ